ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 16 มกราคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 5 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 65 60 50 ชุด 3 ตัว 650 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 1 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 72 71 21 ชุด 3 ตัว 721 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 9 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 19 18 98 ชุด 3 ตัว 198 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 5 กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 75 73 53 ชุด 3 ตัว 753 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 8 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 78 70 80 ชุด 3 ตัว 780 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ